ดูดู และนาทีต่อจากนี้ไปเราจะได้รู้กันนะครับว่าใครคือตัวร้ายใครคือตัวดีแห่งบ้านวุ่นวายสตอรี่กันต่อไปในขณะที่สองตัวนี้มาปะทะหน้ากันอย่างจึ้งหน้า
เฮ้ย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 
เขาเดินหนีตัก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 
เฮ้ยเธอเธอเรามาเล่นกันเถอะเธอเรามาเล่นกันเถอะเรามาหยอกกันเถอะแต่หยอกกันเบาๆตามภาษาเด็กน้อยผู้หญิงนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นบ่มันเห็นแห้ง มึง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 
พี่น้องมันเห็นเขามันจะทำเขาแรงสิ โอ๊ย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 
โอ้ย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  กัดซิดเขาเล่นหยังน่ะ น่ะเขาสูนแล้วเขาโกรธแล้วอย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกันเห็นไหมสวยบอกแล้วนะอย่าทะเลาะกัน เออเห็นบ่
เห็นไหม
ทะเลาะกันสวยดุแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาเหนียวจะเล่นเอง
เออบักเหนียวจัดการเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเลยบัดที่นี่เหนียวจัดการเลยลูกมันแกล้งเขาบัดที่นี่มันแกล้งเขาดีหลายเบิ่งมันกับบ่ยอมเนี้ยมันบ่ยอมเนี้ย ไม่ยอมนะไม่ใช่ว่าเขาเขาเล่นด้วยแล้วจะยอมนะครับ เห็นมันบ่ยอมเนี่ยขนาดมันบ่ยอมมันบ่ยอม
ของสอบได้บาทเนาะ
เออแกล้งเขา กัดแข้งกัดขากัดหยังเขาเต็มไปเบิด อืม
นี่มียานบักข้าวเหนียวเล็ดน้อง
มันแกล้งเขา อย่าเล่นน้องแรงนะอย่าเล่นน้องแรง
เอ๊ะเอามันรวดเอามันรวด จะได้กิน
มันดื้ออะไร <laughs> มันก็แลดี มันดื้ออะไรเอาเอา มันดื้ออีน้อยๆน่ะ เขาสวยขึ้นดีใช่ป่ะคุณน่ะคุณน่ะมันเห็นบางเหนียวคุณน่ะคุณน่ะมันไงท้องให้บางเหนียว โอ้มันยอมแพ้บางเหนียว
มันดื้อ
มันยอมแพ้บางเหนียว บางเหนียวเลยบ่เฮ็ดเลย <laughs> มันไล่กาด ไล่กาดมากเลยยาย
ดื้อบัน
โอ้แต่สวยขึ้นน่ารักแต่ว่าสวยหามพ่อแม่ ทะเลาะกันทีไรสวยแอ้งๆใส่ตลอดนะ
ทำไมหยอกกันน่ารักจังเลยหยอกกันน่ารักจังเลย
เป็นอีหยังนี่ของแม่เอาไปกระเป๋า
เห็นไหม ข้าวเหนียวก็เลยเลิกเล่นแล้วนะครับเพราะว่าน้องหงายท้องให้แสดงว่าน้องยอมแพ้ใช่ไหมโอ้น้องยอมแพ้
เหยียบตี
<laughs> โอ้ยเศร้าเล่นเถอะนั่นนี่แต่สองตัวมันต่างกันมากเลยเหนียวเหนียวก็รู้สึกว่าเหนียวท้อใจแล้วครับตัวหนึ่งก็ดื้อดื้อตัวหนึ่งก็เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย ตัวท้อยตะตุ้มกูนี่
แล้วทำไมหนูเรียบร้อยจัง
หนูหนูกินฟักทองนึ่งค่ะดูสิ
บทจะเรียบร้อยคือเรียบร้อยต้องเลยอ่ะตัวเนี้ยโอ
อ่ะสวัสดีค่ะ
้ โหฟักทองนึ่งเหรอหนูกินฟักทองนึ่งท้องปูดเลย
สวัสดีค่ะ
กินฟักทองเข้าไปแสดงว่ากินเยอะใช่ไหมเนี่ยท้องปูดเลย
หนูชื่อหนูเป็นหมีขั้วโลกเหนือ
มีคนเลยไหนทางไหนหนูเป็นหมีเหรอโอ้ดูดูทุกคน
เด็ ดูท่านั่งหมี
ท้องป่องเลยกินเยอะใช่ไหมเนี่ยเบิ้งเบิ้ง
ดูท่านั่งอ่ะ
เบิ้ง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 อีนั่นดื้อมันที่นี่เมื่อยก็ไปยืนกินมันที่นี่
ไปหาน้ำกินแล้ว
ฟักทองนะทุกคน
จะกินน้ำน้ำ
มันเอาตีนเคี้ยน้ำพร้อมยายวันมันไม่ได้กินอย่างเดียวเด้
อืมได้แล้ว
เบิ่งมันขี้ดื้อพี่น้อง พี่น้องมันขี้ดื้อบ่แม่นดื้อธรรมดามันดื้อแห้ง
หอม